สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการเพิ่มยอดวิวนะ หรือว่าจะเป็นการดัน feed นะครับของ คลิปวิดีโอนะครับ หรือว่ารูปภาพแบบนี้นะครับเนาะเป็นคลิปวิดีโอของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับ จะดันกันยังไงก็มาดูกันเลยนะครับเนาะ อย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า smmdola แบบนี้นะครับ เว็บไซต์ใช้งานนะครับ จะชื่อว่า smmdola.com นะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลย พอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีแล้วนะครับ สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากทำการสมัครก่อนนะครับ ก็ลงมานะครับ สมัครใช้งาน ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบนะครับ อีเมลก็มั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริง ก็ให้ทุกคนทำการมั่วไปเลยแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับแล้วก็เล่นมินิเกมตามที่เขาบอกไปนะครับทำการสมัครใช้งานได้เลยนะแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานกันเลย แล้วเมื่อเราล็อกอินมานะครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หมวดหมู่กันก่อนเลย หมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกเลย 6-7 แพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็จะเป็น Facebook นะครับ TikTok IG YouTube นะครับ Line Shopee Telegram แล้วก็ Twitter นะครับเนาะหลักๆก็จะเป็น 7 แพลตฟอร์มหลักๆเนาะก็จะเป็นเพิ่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นเพิ่ม live post นะครับ เป็นเพิ่มผู้ติดตามคนดู live stream นะครับ หรือว่าเพิ่มคอมเมนต์ก็จะมีหมดเลยนะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มเขาก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ สามารถเลือกดูกันเอาได้เนาะ จะเป็นการดัน feed ดันการตลาดหมดเลยนะครับของแพลตฟอร์มพวกนี้นะ ของผมก็จะมาในหัวข้อ TikTok นะครับ แล้วหาคำว่าเพิ่มยอดวิวตัวนี้นะครับ ให้เลือกไปเลยแล้วดูตรงหัวข้อบริการนะครับ ทุกคนเลือก rate ราคาที่ต้องการได้เลยนะครับเขาจะมี rate ราคาที่ต่างกันอยู่นะก็ทำการเลือกไปเลยนะครับ ผมก็จะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอคำอธิบายกับคำว่าโน้ตตัวนี้นะครับ ก็ให้ทำการอ่านกันก่อนนะ พอตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่ลิงก์ผิดหรือว่าทำอะไรผิดไปเกินเลยตรงโน้ตตัวนี้นะครับ เขาจะไม่มีการคืนเงินทุกกรณีนั่นเองนะครับ ก็ระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนหัวข้อลิงก์นั้นนะครับ ลิงก์ก็เอาง่ายๆเลยนะครับ ผมจะเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับเนาะ ที่ทำการยอดวิวมีอยู่ 460 นะครับประมาณ 460 ทำการก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับ กดไปที่วิดีโอก่อนนะ แล้วก็ก๊อปลิงก์มาแล้วก็วางได้เลยแล้วก็เจอหัวข้อจำนวน อันนี้คือจำนวนยอดวิวเนาะ การขั้นต่ำ101ก็เพิ่มไป101นะครับพอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดคำว่าส่งตัวนี้ได้เลยนะครับ ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่เราทำการเสร็จแล้วเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ ใช้เวลาแค่นาทีเดียวเองนะครับ เราก็จะได้ยอดวิวกันแล้วนะ ง่ายมากเลยนะครับในเวลาที่ทำการรอยอดวิวเนี่ยครับ เดี๋ยวผมทำการ refresh ก่อนนะ467 นะครับ ให้ทุกคนจำไว้นะเดี๋ยวผมมาแนะนำเว็บไซต์กันนิดนึงนะครับ จะมีบอร์ดการสั่งซื้อบอกเราเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ เอาเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ ไปแจ้งเขาได้เลยนั่นเอง เดี๋ยว การติดต่อแอดมินเดี๋ยวผมจะมาสอนที่หลังนะครับอะไรวันที่นะครับ หัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบก็บอกหมดเลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับแล้วในส่วนหัวข้อการเติมเงินนะครับ ก็จะมีหลากหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเนาะ จะมีอยู่ 3 ช่องทางนะครับ หลักๆ อาจจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ คริปโตแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับ แล้วก็จะในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีตัวตรงกลางบอกคือคำแนะนำเนาะ เราก็จะทำยังไงนะครับ ให้เติมเงินเข้าเว็บไซต์ได้นะครับ ก็ทำตามคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับเนาะ เป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ แค่ทำการกรอกยอดเงินไปตรงนี้นะครับ กดคำว่าจ่ายไปตรงนี้นะครับ สแกนขึ้นมาทันทีนะครับ ให้ทุกคนหยุดแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะทำการสแกนไปปุ๊บนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้ภายใน 30 วินาทีนะครับ ไม่เกินแน่นอนนะครับ ยอดเงินก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับ ก็การเติมเงินก็ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นสแกน QR เนาะแล้วหัวข้อหลักต่อไปนะครับ จะเป็นคำว่าตั๋ว ตัวนี้นะครับ คือการติดต่อแอดมินอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าให้เอาตรงประวัติการสั่งซื้อเนาะ ตัวหัวเรื่องนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกไปเลยนะครับว่า อย่างนี้นะครับว่าเขียนเลขออเดอร์เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปสมมตินะครับเนาะก็จะเป็นสมมติไปเนาะแล้วก็เขียนข้อความต่อไปเลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะสอบถามว่าอยากสอบถามอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะทำการดูแลออเดอร์ตัวนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับ ก็อาจติดต่อกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตัวหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับเนาะหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับจะเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับเนาะ เราสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะพอติ๊กดาวไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่เราชื่นชอบเอาไว้นะครับจะเป็นอันที่เราติ๊กดาวหมดเลยนะครับเนาะแบบนี้เลย ก็จะทำให้บริการเร็วขึ้นเนาะถ้าเราสนใจตัวไหนแล้วนะครับ เราสามารถติ๊กดาวไว้ได้ในหัวข้อนี้ และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านคำรายละเอียดเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องทำการอ่านให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตั้งคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อนี้นะครับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นลิงก์แนะนำของใครของมันนะครับลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ สามารถก๊อปแล้วก็แจ้งแล้วก็แจ้งให้เพื่อนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อน อยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าจะปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็สามารถเอาลิงก์ของเราแจ้งไปให้เพื่อนนะครับแล้วอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับที่จะได้นะครับก็คือ 3% ถ้าเพื่อนเขาเติมยอด ผ่านลิงก์ของเราเนาะเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเนาะแบบผมเลยแบบนี้เลยก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ นะครับตอนนี้ยอดวิวก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีแถมกันให้มากมายแบบนี้เลยก็จะเป็น 598 แล้วนะครับ จาก 400 กว่าๆเนาะก็จะเป็น 598 แล้วแบบนี้ถ้าใครนะสนใจได้เพิ่มยอดวิวแบบนี้นะครับ เป็นการดันฟีดคลิปวิดีโอของตัวเองนะครับ ก็สามารถมาทำรายการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะส่วนตัวใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์สมัครก็ลิงก์เดียวกันเลย วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ